ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะดีไซน์หล่อสปอร์ตหน้าตาพรีเมียม และให้ฟีลลิ่งขับเหมือนรถ เอส ยู วี ระดับบนบนวันนี้คุณมาถูกทางแล้ว เพราะนี่คือ Mazda บี ที ห้าสิบสี่ เอ็กซ์ สี่ ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ ที่หลายคนยกให้เป็นกระบะสไตล์ยุโรปที่สุด ในคลาส มาพร้อมความหรูความแกร่ง และเทคโนโลยีที่อัปเกรดรอบคันทำออกมาจับตลาดที่ต้องการความสวยงาม และความอเนกประสงค์ในคันเดียวแบบครบๆ ตั้งแต่แรกเห็นก็สัมผัสได้ถึงแนวทางการออกแบบใหม่ของ Mazda ภายใต้คอนเซ็ปต์ความพรีเมียมที่เน้นเส้นสายคมชัดไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ทรงเฉียบกระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมโครเมียมคาดแนวขวางให้ลุคที่มั่นคงขึ้นฝากระโปรงหน้ายกสูงเสริมความดุดันแบบกระบะออฟโรดแท้ๆตัวรถดูบึกบึนมากขึ้น ด้วยกันชนหน้าใหม่ล้ออัลลอยทรงสปอร์ตขนาดใหญ่ และยางแบบ all-terrain ที่ทำให้ภาพรวมของรถคันนี้ดูพร้อมลุยทุกสภาพถนนกันแบบไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ไหว เมื่อก้าวขึ้นมาภายในก็ต้องบอกเลยว่าความพรีเมียมยังคงเป็นจุดขายหลักของ บี ที ห้าสิบ รุ่นนี้มาสด้ายังคงให้โทนสีแบบเรียบหรูเบาะหนังคุณภาพดีนั่งสบายพื้นที่กว้างขวาง ทั้งด้านหน้า และด้านหลังแผงคอนโซลตกแต่ง ด้วยวัสดุ soft touch เพิ่มความรู้สึกแน่น และหรูหราหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจัดเต็มให้ความคมชัดในการฟังเพลง หรือดูแผนที่ตัวหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลดีไซน์ใหม่ทำให้บรรยากาศในห้องโดยสารดูไฮเทคขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สำหรับระบบขับเคลื่อน สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการปรับจูนให้ตอบสนองดีขึ้น เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้แรงบิดที่หนักแน่น ช่วงต้นและกลางทรงพลังพอสำหรับการบรรทุกหนัก หรือการขับขึ้นทางชันเกือบทุกสภาพเส้นทางระบบเกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนเกียร์ไหลลื่นกว่าเดิม ช่วยให้การเร่งแซงทำได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะบนถนนทางไกลการเก็บเสียงภายในก็ทำได้ดีให้ประสบการณ์การเดินทางที่นิ่งสบาย จนแทบลืมไปเลยว่านี่คือรถกระบะ พูดถึงด้านการลุย บี ที ห้าสิบสี่ เอ็กซ์ สี่ คันนี้จัดเต็มทั้งระบบล็อกเฟืองท้ายโหมดการขับแบบออฟโรด และช่วงล่างที่ปรับปรุงให้รองรับแรงกระแทกได้ยอดเยี่ยมการขับบนทางหินทางลูกรัง หรือในสภาพถนนเปียกก็ยังคงให้การควบคุม ที่มั่นใจระบบช่วยเหลือความปลอดภัย ก็มีให้ครบไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนมุมอับระบบเตือนรถวิ่งตัดหลังระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติควบคุมความเร็วแปรผัน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การ